นี่พวกแกได้ดูสควิดเกมหรือยัง ยังไม่ได้ดูเลยอ่ะ แล้วใครตายอ่ะ อ๋อ ก็นี่
เอ้ยอย่า spoil สิอย่า spoil
เฮ้ย นั่นมันพวกผู้หญิงน่ะ โดนแน่
spoil สิอย่า spoil spoil
ทั้งวันไปดูเองแล้วกันนะ
สนุกจังเลย เดี๋ยวไปหาอะไรเล่นต่อดีกว่า ไปดูสวิตเกมดีกว่า เห็นเมื่อวันพูดกันอยู่น่าจะสนุก
อ้าวเมื่อกี้มันงูจริงหรืองูปลอมอ่ะ เฮ้ยวันเป็นไรอ่ะเป็นไร
โอ๊ย กลับมาแล้ว
เอ้าแล้วเมื่อกี้เป็นไรเนี่ย
สงสัยกลัวงูจนตกใจอ่ะ
แพตตี้ฉันว่าจะเอาพวกเนี่ยไป turn แล้วก็ไปซื้อโดรนใหม่ที่มันแข็งแรงชนก็ไม่พัง
ราคาตกไปเยอะแล้วนะเธอซื้อได้หรอ
อย่าบูริจี้ของลาบูบูนะตอนนี้มันฮิตในอังกฤษด้วยนะ
อ๋อเหรอ
เออเฮ้ย
โอ้ย
อุ้ยน้องๆเป็นไรอ่ะ
อ๋อนั่นสิอ๋อ
อ๋อเด็กๆเด็กๆ เป็นไรคะ เอ้าเป็นอะไรคะไปเจอผีมาเหรอคะ
อ๋อใช่ค่ะ
ก็พี่ปวีนะสิคะ เอางูมาแกล้งพวกหนูอะค่ะ หนูกลัวงูที่สุดในโลกเลย
อุ้ยงูเหรอพี่ไม่กลัวหรอกไอ้พวกเท่าหัวงูพี่จัดการมาหมดละ
เท่าหัวงูคืออะไรเหรอคะ
อุ้ยเด็กไม่รู้จักพูดไปมันจะดีหรือเปล่าเนี่ยกุ๊กกุ๊ก
โอ้ยบอกน้องไปเลยตอนนี้โลกกว้างแล้วพวกทางหัวงูนะก็คือพวกเจ้าชู้พวกคนแก่ที่แบบว่าหน้าหม้อไง
ใช่
เฮ้ย
ระวังให้ดีนะ
แต่ว่าน้องตกใจแบบเนี้ยเฮ้ย
เออ
ได้ยินเสียงหัวใจเลยอะ
โอ้โห
เฮ้ยเอางี้ไหมแพตตี้ฉันว่าเราอะมาบินโดรนดีกว่าเพื่อที่จะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
เปลี่ยนเรื่องไงให้น้องลืมเรื่องที่ตกใจมา
โอเคเฮ้ยแต่เดี๋ยวกันนะเราถ้าบินโดรนแล้วเจองูล่ะ
โอ้ยก็กูมันไม่มีหรอกมีอย่างเดียวก็ผู้เฒ่าหัวงูแหละ
โอเคงั้นเรามาบินโดรนกันไหมคะโอเคเพื่อลดความตกใจโอเคมาโรยอ่ะโอเคมาบินโดรนกันขอให้เจออะไรที่มันสร้างสรรค์
อ้าว แต่
นี่
ที่เธอบินมาเนี่ยมันมีอะไรสร้างสรรค์บ้างเนี่ยกุ๊กกุ๊ก
นั่นน่ะสิเฮ้ยโดรนนี้นะมันชอบจับภาพอะไรแปลกๆด้วยนะ ครั้งที่แล้วว่าจับภาพ Siren Head อ่ะเฮ้ยแล้ว Siren Head เต้นเพลงแบบว่าเหมือนที่เธอเต้นเลยตอนที่เธอแบบดื่ม drink อ่ะ
อย่าบอกนะว่าเธอคิดว่า Siren Head ตอนนั้นอะคือฉันอะ
ใช่
โอ้โหจะบ้าเหรอกุ๊กกุ๊ก
ก็มันหน้าเหมือนเธออยู่นะ
จะบ้าเหรอมันไม่มีหน้า
โอเคตอนนี้เราบินโดรนไปตรงเฮ้ยนี่มีข้างนอกแบบว่ามีแอ่งน้ำฝนตกด้วยนะแพตตี้
อ๋อใช่ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะเธอฟังเสียงสิ
อุ้ย ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเจออะไรหรือเปล่าเด็กๆคิดว่ามันจะอยู่แถวไหนคะ ตัวอะไรที่แบบเลิศๆอะค่ะน้องเขา shot feel อะ
โอ้น้องเขายังตกใจไม่หายเธอก็ไปถามน้องเขาว่า
อ๋อจริงๆเฮ้ยเดี๋ยวนะไปดูตรงทะเลนี่ดูทะเลไหม
ทะเลเหรอคะ ซูมไปที่ทะเลได้ไหมคะ หนูอยากเห็นผู้ชายใส่ชุดว่ายน้ำอะค่ะ
ว้ายอุ้ยอยากโดนเหมือนกันนะกุ๊กกุ๊กเป็นเลยได้ไหม
แต่โดรนของฉันมันเป็น autopilot
อ๋อ นี่มาเอาไพลอตอะไรตอนนี้ล่ะ
ไปดู ไปดูผู้ชายใส่ชุดว่ายน้ำนะจ๊ะน้องโดนว้าย นี่มัน
โอ้ยยาของกุ๊กกุ๊ก
หนูจะไปแล้วนะคะ
โอ๊ยเดี๋ยวค่ะหนังยอกต้องเอาอย่างบกค่ะ
อ๋อมาดูค่ะ
ดูให้เต็มตาค่ะอย่าหลับตานะคะไม่เอาค่ะดูค่ะ
อันนี้มันไม่น่ากลัวค่ะนี่เราบินโดรนนะคะนี่อ่ะดูนี่
ดูไว้ค่ะอุ้ย
มองไปซิกแพคมองไปซิกแพค
อ๋อไม่งั้นมองเป็นไส้เดือนค่ะโอ้ใช่
โอเคเฮ้ยมันไปไหนแล้ววะเพตตี้
ตามไปสิกุ๊กกุ๊ก
อ๋อไปว้า
ตามไปโอ๊ยอย่าปิดตาค่ะดูไว้ดูไว้ค่ะ
เฮ้ยทุกคนงูยักษ์
ดูไว้
เฮ้ย หน้าตามันน่ากลัวปากมันมีฟันแล้วก็ มันเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้มันพญานาคเฮ้ยเอ้าแล้วมันหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยทุกคนตอนนี้ เราไม่เจออะไรเลยนะไปที่ทะเลก็ไม่เจอ เฮ้ย
กุ๊กกุ๊ก
จู่ๆมันหายอ่ะ
ฉันว่ามันต้องอยู่แถวนี้แหละเธอลองหาดีๆสิ
เฮ้ยทุกคนจู่ๆมันก็หายไป
หรือว่าลงทะเลไปแล้วอะ
เฮ้ยนี่ไงเสียงมอมอ
เฮ้ย
นี่ไง
หรือว่าเสียงวัวกำลังกรีดร้องเพราะว่างูมันกำลังเขมือบวัวอยู่
ใช่เพราะสัตว์อะมันจะมีสัญชาตญาณไงเวลามีภัยอะ
อ๋อมันจะหนีใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวนะรอบข้างนี้มีอันนี้ไหมงูอะ หวังว่ามันคงไม่มากินหรอกนะ
เฮ้ยแต่ไม่เห็นเลยมันหายไปไหนวะกุ๊กกุ๊ก
โอ้นั่นน่ะสิเฮ้ยเรามาดูกันตรงถนนนะ
อ๋อ
เฮ้ย
โอ้ย
นี่ผู้บ่าวไงซิกแพค
โอ้ย โอ้ยเธอตะโกนบอกเดี๋ยวนี้เลยระวังงูเขมือบ
ระวังงูนะคะเฮ้ย
อุ้ย
มีวัวเฮ้ยมอ
อุ้ยหนีไปหนีไป
ฉันจะเอาโดรนไล่มันโดรนไปไล่มัน
ฉันว่ามันไล่ปิดโดนเธอก่อนนะกุ๊กกุ๊ก
เนี่ยนี่เห็นไหมเราเอาโดรนไล่ไปเอาไปจากตรงนี้หนีไป
มันยังงงอยู่เนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยตัวข้างหลังตัวข้างหลัง
ตรงข้างหลังก็มองเธออยู่เนี่ย
หวังว่าฉันจะไม่เห็นภาพที่มันเขมือบกันนะ ออกไป ทุกคนช่วยกันไล่เร็ว1 2 3เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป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 
เอาไป ไป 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 ไปจิ้ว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  ไป
ไปเอาโดนไปละ
มันไม่สนใจอะไรเลยอะเธอ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงตรงแม่น้ำโอเค จะเจอฉลามไหมอะ
หรือ ไม่แน่มันอาจจะมีงูเลื้อยออกมาก็ได้กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ย น้องวันอันสู้ๆนะคะ โอเคโอเค
มองไว้นะคะอย่าหลับตา
อ๋อหนามยอกต้องหนามบ่งค่ะ โอเคตรงนี้เป็นอันทะเลที่แบบว่าเวิ้งว้างไม่มีคนเลยนะไม่ถือว่าเขาจะรู้ว่ามันมีสัตว์ประหลาดงูยักษ์
โอ้ หรือเขามีเตือนภัยระบาดแถวนี้หรือเปล่าว่าแบบ
อ๋อนั่นสิอะไรผ่านเนี่ย
งูยักษ์หรือเปล่า
แพนด้า มาดูกันต่อทุกคนตอนนี้เราบินโดรนว้าว ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรสู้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 งูผ่านงูผ่าน
อย่าหลับตาอย่าหลับตาโอ้ยโอ้ยงู ผ่านงูผ่าน
เฮ้ยทุกคนตอนนี้เราจะภาพงูยักษ์นะคะที่มันอยู่บนน้ำอะคือมันเหมือนเล่นน้ำอยู่เลยอะ เฮ้ยตอนนี้นะมันลงไปในน้ำเราจะตามไปที่น้ำโอเค
หรือมันเป็นอะไรน่ะเจ้าเชื่อเรื่องนาคีบอกอุ้ย
เฮ้ยเป็นนาคีเหรอเป็นพญานาคถ้างูที่ลงน้ำแสดงว่าต้องเป็นพญานาคแน่เลยดูนะคะ
โอ้ จับตาดูไว้นะคะ เดี๋ยวมันต้องโผล่ขึ้นมาแน่นอนค่ะ
ไป โอ้ โอ้โอ้
โอ้งูนี่ไงงูโผล่มาแล้วกุ๊กกุ๊ก
งูด้าเฮ้ยทุกคนตอนนี้งูของเรา มันมาโอ้
นี่ไง
โอ้ยทุกคนตอนนี้งูของเรามันมาแล้ว
อุ้ยมันกำลังเล่นน้ำอยู่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ ทุกคนตอนนี้งูมันกำลังเล่นน้ำกันอย่างแบบสนุกสนานมันมีกี่ตัวแพตตี้
อุ้ยแต่เห็นแน่ๆตอนนี้มีตัวเดียวนะ
หรอ
แต่ตัวเนี้ยมันคือใครเนี่ย
นั่นน่ะสิ มาดูกันเฮ้ยตรงนี้ที่ทะเลนะไม่มีใครว่ายน้ำกันสักคนเลยอะแพตตี้
อุ้ยเขาอาจจะประกาศเตือนภัยงูยักษ์ระบาดอยู่ในทะเลนี่ก็ได้
เออไป
โอ้เขาก็หนีกันหมดสิกุ๊กกุ๊ก
โอเคทุกคนตอนนี้นะโดรนของเรานะจับภาพที่ทะเลนะแล้วก็มีงูโอเคน้องหายกลัวหรือยังคะ เริ่มดีไหมคะ
เริ่มดีขึ้นนะคะ
อ๋อเพราะฉะนั้นต้องดูอีกค่ะ
โอเค
ค่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ หน้ามันเหมือนไม่ใช่งูธรรมดามันเหมือนงูไดโนเสาร์เลยแพตตี้
โอ้ยไอเมสซี่อะไรนั่นไง
เฮ้ยมันต้องเป็นแบบว่าผสมพันธุ์ระหว่างงูบกกับงูน้ำ
อุ้ยจริงเหรอ
เอ้าแล้วมันหายไปไหนแล้ว
อะไรอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะงูบกแล้วก็งูน้ำน้ำมันลงน้ำไปแล้วมั้ง
อุ้ยจริงเหรอ
อุ้ย เฮ้ยทุกคนตอนนี้เราจับภาพงูได้นะคะแล้วก็ งูมันอยู่ในน้ำเฮ้ยแสดงว่าเราห้ามลงน้ำเด็ดขาดมันเป็นงูที่แบบสะเทินน้ำสะเทินบกอะเฮ้ย
จริงเหรอ อุ้ย อุ้ยกูเราต้องเอาป้ายไปปักระวังงูไว้หรือเปล่าเนี่ย
ใช่เอาอย่างนี้ไหม
อุ้ย อะไร
ฉันว่า งูเนี่ยเราต้องรีบไปบอกผู้ใหญ่บ้านให้เขาแบบระวังภัยแจ้งเตือน
อ๋อห้ามลงทะเลนี้เด็ดขาด
แต่ไซส์นี้ที่บ้านหนูเขากินกันนะคะ ไซส์เนี้ยกินได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะ
เฮ้ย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  อ้า